อยู่ใส่เนาะบัดที่เนี่ย โอ้ย ทางเข้าก็คือมาแคบค่ะแท้ ว้า ว้า ว้าเจ้าอยู่สายเร็วๆเมียสวยแล้วเนี่ย
อ๋อสิไปแล้วเดียวเนี่ย
เออแล้วไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
อุ้ยไฟสวยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสี่สิบสองนาฬิกาแล้วข่อยนัดรถไว้ข่อยก็ยังบอกอยู่สิไปธุระ
เอาสั่น เอาไปก็ไปหันไป เอา มันเป็นหยัง มันคือเข้าบ่ได้ แล้วมัน มันก็เข้าไปได้
เป็นหยังเดี๋ยวนี้เร็วๆนี่ข่อยสวยแล้วเจ้าเล่นนี่ยัง
เด้อ มันเข้าบ่ได้เนี่ยจังได๋มึงเข้าไปได้กูผู้ใหญ่มันเข้าบ่ได้มึงได้ไหมนั่นน่ะสิกูเข้าไปไป เฮ้ย มึงก็เข้าไปได้
เอาข่อยก็ย่างเข้ามานี่ข่อยก็เปิดประตูเข้ารถได้ล่ะ
เอา
เป็นหยังเจ้าคือสิเข้าบ่ได้เดี๋ยวนี้เจ้าเล่นแล้วเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเบิ่งดูมันเข้าได้แล้วมึงเหิง
โอ้ยคนแทนฟ้าวอยู่
จังไดเนี่ยมันสิเข้าไปได้เนี่ยเอา
มันสิยากหยังภาษาเข้ารถซื่อๆน่ะนะ
นั่นน่ะแต่เจ้าของผู้น้อยก็ยังเข้าไปได้แต่แต่ผู้ใหญ่เนี่ยเบิ่งมันเข้าบ่ได้
เออบ้องบ้องไปไปข่อยสิพาไปเจ้าบ่ต้องอธิบาย
โอ้
ย่างไป
ย
โอ้ย
ก็นั่นว่าข้าวมันประตูมันเข้าบ่ได้น่ะจะไปเข้าแบบไหน
โอ้ ยฟ้าวฟ้าวละ จะบ้องข่อยสิพาเขาเอามายืนเอาเปิดแบบนี้เนี่ย เข้าไป
เออมันก็เข้าไปได้เลยเนาะ
เขาได้แล้วเนาะ
แล้วคือบ่บอกว่าอยู่หั่นมันแคบอะน่ะสิได้มาเข้าทางนี้
ไปเข้าไป
ไปมามามาขึ้นรถขึ้นรถซั่นน่ะ
ภาษาขึ้นรถซื่อๆกันยากเว้ย
มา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 